สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหอมจะทำเมนูกุ้งเผากุ้งย่างนะคะ ก็ได้ไปซื้อหม้อถ่านนะคะหม้อถ่านมาแล้ววันนี้ก็จะมาทำกุ้งย่างกินกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อถ่านนะคะหม้อปิ้งย่างนะคะหอมก็จะย่างในนี้นะคะแต่ตอนนี้หอมจะถุงถ่านที่นี่เขาก็จะขายแบบนี้นะคะ อันนี้คือถุงถ่านนะคะ จะแกะถ่าน นี่นะคะหอมก็จะมาก่อถ่าน ข้างนอกห้องนะคะก็จะมีระเบงแบบนี้นะคะถ่านที่นี่ไม่เหมือนถ่านที่บ้านหอมเลยนะคะ มันจะเป็น ก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะแต่ แฟนบอกว่า ต้องใช้เวลานานหน่อยกว่ามันจะติดนะคะ หอมใช้ไม่เป็นเลยเขาบอกว่าให้ใส่น้ำมันด้วยเขาไปแฟนไปทำงานยังไม่กลับนะคะหอมก็เลยจะก่อถ่านไว้รอเขานะคะก็เขาก็ กำลังขับรถกลับมาอยู่นะคะ <laughs> มันไม่มี ไฟไอ้เลยอะไฟ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะคะต้องใส่น้ำมันแล้วก็ยิงปืนแก๊สนี้นะคะหอมใช้ไม่เป็นใช้ตั้งนานเลย <laughs> ตอนนี้ก็ติดแล้วค่ะ รอประมาณแป๊บนึง เมื่อกี้นะคะหอมนึกว่าหอมก่อ ไอ้ใส่ไฟใส่ถ่านไฟนะคะใส่ติดแล้ว
ไม่ติดเลย
ใส่ติดแล้วนะคะก็ไม่ดูไงนึกว่าติดแล้วก็เข้าไปในบ้านเลยเอาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ น่ารักมากค่ะกลับมาก็มาทำให้กินอีก
ไม่ดีเลย
<laughs> จ้าวะ โอ้ต้องเติมน้ำมันเอ้ยปิดประตูก่อนไหม
ติดดิ
ถ้า ไอเขาไอที่อพาร์ตเมนต์นี้เขาใส่ ไม่ว่า ห้องไหนนะคะเขาก็จะใส่ alarm ไว้หมดเลยใช่ไหม ถ้ามีคนเข้ามาแบบนี้ก็กู้ภัยก็จะมาทันทีเลยใช่ไหม
เออ ไม่ใช่
กู้ภัยเหรออะไร
<laughs> มันลังมันข้างใน
อ๋อมันลัง
มันเตือน
มันมี alarm ไหมมันเตือนเนาะ
<laughs> กูภัยมา
ไม่รู้ไงก็นึกว่าไฟไหม้เหรอ ก็เขาก็มาไง
เออ
อ้าวพูดไม่เป็นเอ้ยยังไอยังวะ
มันมีอารมณ์มันมี หม้อของมันอะเอาข้างใน
ต้องรอนานไหมอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนถ่านบ้านเราเนาะ
ถ้ามันติดแล้วก็แรงเลยเนี่ย
เนาะ รอแป๊บนึงก็ไล่กินอ่ะ
ถ่าน
<laughs> ใกล้สุกหรือยังคะ <laughs> ก่อถ่าน
รู้สึกว่า
เขาพูดอย่างนี้เหรอ ใส่ถ่านทั้งวันนะคะ เพิ่งติด
รู้สึกว่า
เขาเรียกว่ากุ้งอะไรอะ
กุ้งก้าง
กุ้งก้ำ กุ้งลายเสือหรือเปล่า
ลายมันสวย
<laughs> ลายมันสีมันลายมันเสือเนาะ ไปดิ
ก้างมันใหญ่
ฮะ กล้ามมันใหญ่เหรอ กล้ามมันใหญ่เหรอ อันนี้กล้ามใหญ่ <laughs> ไหน เอา
ดึง
นี่สุกแล้วเหรอ <gasps> นี่นะคะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ อุ้ย สีมันสวยงามมากนะคะ
เอามัน
คิดถึงตอนไปท่าขี้เหล็กนะคะ ไปกินบุฟเฟ่ที่ท่าขี้เหล็กนะคะ กุ้งก็ตัวใหญ่ มีปูใหญ่ๆนะคะ ตอนที่ไปกินตอนหอมไปที่ท่าขี้เหล็ก 199 นะคะ แต่ตอนนี้น้องชายบอกว่า 200 กว่าแล้วค่ะ ราคาอะไรมันก็แพง ที่สุกแล้วนะคะ ลงมือเลยค่ะ มีทั้งไส้กรอกแล้วก็มีกุ้งเผานะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี้หอมเป็นคนทำไว้ตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ <laughs> กุ้งนี้ตัวใหญ่มาก อ่าฮะ ร้อนร้อนร้อน อุ้ย ร้อนมากค่ะ อุ้ย เอาใจ ยังตั้งได้มันมีเนื้อวะ ข้างในมันไม่มีเนื้อนี่ <laughs> กุ้งอะไรอ่ะ กุ้งปลอม <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ล้อเล่น กินยากมากเลยเนาะ ของอร่อยนี่ น้ำจิ้มอร่อยไหม เค็มไปนิดนึง <laughs> ใส่เกลือไปนิดนึง อ๋อ น้ำปลาเยอะไปนิดนึง <laughs>
ตรงนี้ เอาลูกชิ้น
ตัวใหญ่ๆ อยู่ ร้อน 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 อะไรอะ โอ้โห <laughs> โอ้ แก่นมะเฟือ <laughs> พริกมันเผ็ดเหรอ
กินกลางคืนอ้วน
กลับมาจากที่ทำงานก็มาทำเลี้ยงอีกนะคะ กลัวไม่ผอม
อ้วนแน่เลย น้ำหนักขึ้นอ่ะ
อันนี้เขากินเนี่ย ไม่กินเหรอ
กินดิ
ชั่งกิโลมันหนักแล้วเนี่ย เนาะ โห มันก็กินเนี่ย โหอ่ะ น้ำมันกุ้ง ไม่อยู่ไหน ไหน อ๋อ อ๋อ มีเนื้ออยู่ หวานอยู่เนาะ อร่อย อร่อย เออ กินโห
กินโห
มันร้อน
กินลูกชิ้น
หวานเด่นอ่ะ แซ่บหลาย
น้ำปัก กินน้ำ
ด่าเอาอ่ะ กำน้ำปักมือ ด่ากาเกมันน่ะ โอ้ กินยากกินเย็น
มามากินด้วยกัน
แซ่บหลายดาย มาเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เป็นอิหยังวะ
โอ้โห
Thank you.
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มาก
ส่วนกล้อง
<laughs> แซ่บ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  กินลูกชิ้นก่อน มันเผ็ดเกิน
กินไส้กรอก
ฮ่า
กินมันกุ้ง
มันเผ็ดอ่ะ ฮะ อุ้ย มันกินไม่เยอะ ไม่เผ็ดนะ เอา <laughs> หนึ่งสองสาม <laughs> ไม่เผ็ดนะ จริง อย่าแกล้งดิ
ชอบเผ็ด
เผ็ดมาก สำหรับคลิปกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ หอมคำเชียงตุงกา ก็ขอขอบคุณคนที่ทำเลี้ยงวันนี้ด้วยนะคะ <laughs> เอาอยู่ทั้งนอก <laughs>